สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ชวนอ่านชวนคุยไพ่ทาโร่นะครับ คลิปนี้นะครับ ชาวราศีมีน เกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะครับ ราศีมีนนะใบที่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นกับคุณเรามาดูกันนะ เหตุการณ์เรื่องราวสถานการณ์ The Fool เกิดขึ้นใบ The Fool คือเริ่มที่จะ ทำตามใจตัวเอง มีฝันอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อความสุขความสบายใจนะครับ ใบที่สอง ส่งผลอย่างไรกับคุณ อยากเดินทางมันต้องได้เดินทางใช่ไหมล่ะ The Fool ถ้าอยากเดินทางไปเที่ยว อัศวินไม้บอกว่าคุณต้องเริ่มเดินทางแล้วนะ ถ้าคุณอยากจะออกเดินทาง ออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลย อัศวินไม้ มาบอกให้คุณเริ่มที่จะเดินทางใช่ไหม ทีนี้เรามาดูว่าถ้าคุณอยากจะเดินทางอยากจะออกคำว่าอยากจะออกในที่นี้คือ อยากจะไปออกจากจุดจุดหนึ่งไปจุดจุดหนึ่ง ต้องทำเดี๋ยวนี้เลยนะ ลงมือทำเลยนะ เดินทางเลยนะ เดี๋ยวนี้เลยนะ เนี่ย อัศวินไม้จะเป็นลักษณะแบบนี้ อยากทำอะไรทำเลย ออกก็ออกตอนนี้เลย เดี๋ยวนี้เลย คุณจะทำยังไงต่อไป คุณต้องตัดสินใจ ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเลย ถ้าอยากจะไปเที่ยว ไปเดี๋ยวนี้เลย ปุ๊บปั๊บไปเลย คุณต้องจิตใจหนักแน่น อยากทำอะไรที่แล้วมันมีความสุข มันต้องลงมือทำอย่างจริงจังและต้องหนักแน่นด้วย อัศวินดาบ ไม่ใช่ ราชาดาบคือความหนักแน่น ตรงไปตรงมา คิดแล้วทำเลย แนวโน้มทิศทางในอนาคตเป็นอย่างไร 5 เหรียญจนเลยครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากจะทำตามใจตัวเองนะ ขอให้คุณกลับมาทบทวน คิดทบทวนดูอีกครั้งหนึ่งว่า ความถูกใจกับความถูกต้องคุณจะเลือกอันไหน ถ้าคุณเลือกถูกใจเงินไม่มีนะ5 เหรียญจนเลยนะ อดอยากเลยนะ แต่ถ้าเลือกความถูกต้อง คุณอาจจะต้องอดทนนิดนึง ใจแข็งนิดนึง นะ ตอนนี้มันอยู่ในกึ่งกลางระหว่างที่คุณจะต้องเลือกที่จะทำตามใจตัวเอง แต่ถ้าเลือกทำตามใจตัวเองแล้ว The Fool เลือกทำตามใจตัวเองแล้วมันมาพร้อมกับความเสี่ยง คุณรับความเสี่ยงได้ไหม ความเสี่ยงนั้นคืออะไร ความเสี่ยงนั้นคือความอดอยาก เงินน้อยเลยนะ เงินหมด เงินไม่มี เงินไม่พอใช้เลยนะ คุณรับความเสี่ยงนี้ได้ไหม ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้บอกไม่เป็นไร ฉันยินดีที่จะออกเลย ได้เหมือนกันแต่คุณต้องแน่วแน่นะต้องเด็ดขาดต้องชัดเจนรู้แล้วนะว่าผลมันจะเป็นยังไง อาจจะต้องไปเดินเร่ร่อนหางานนะคุณรับตรงนั้นได้ไหมแต่ถ้าเกิดสิ่งที่คุณทำแล้วมันส่งผลถึงความสบายใจ โอเค ทำได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้อยากจะ มาบอกว่าตัวคุณเองอาจจะต้องคิดหนักๆคิดให้หนักแน่น ไตร่ตรองให้ดีตัดสินใจให้เด็ดขาด เพราะว่าแนวโน้มและทิศทางในอนาคตถึง5เหรียญ จนแน่นอนอดอยากแน่นอนอาจจะต้องไปเดินหางานอีกแน่นอนมันไม่ได้มี คือคุณไม่ได้มีแผนอะไรรองรับกับมันเลย The Fool ทำตามใจล้วนๆอารมณ์ล้วนๆตามใจล้วนๆไม่ได้มีแผนอะไรรองรับเลยระวังนะครับออกไปแล้วจากเคว้งคว้าง ถ้ามองในเรื่องงาน ถ้าจะออกไปหางานใหม่อาจจะไปหาที่ทำงานใหม่คุณต้องหาเตรียมความพร้อมที่ทำงานใหม่ไว้รอรับแต่ถ้าคุณออกแล้วโดยที่ยังไม่มีที่ใดรองรับเลย เร่ร่อนแน่นอนครับ นี่คือสัญญาณบอกของไพ่ทาโร่นะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่คุณควรจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดแน่วแน่ อาจจะต้องมีความอดทนด้วยแหละเพราะว่า ราชาดาบมันมีหลายปัจจัยนะ ในเรื่องของการติดต่อ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการคิดวิเคราะห์เหตุและผล แน่นอนละเหตุและผลมันต้องมาก่อนละ ถ้าคุณทำอะไรที่ตามอำเภอใจแล้ว มันจะส่งผลกระทบ ถึงงานของคุณคุณอาจจะถูกไล่ออก ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นราศีมีนอย่าทำตามใจตัวเอง มากหนักดูถึงหลักเหตุและผลด้วยเป็นสำคัญ นะอย่าเพิ่งทำตามใจแต่ถ้าคุณทำแล้วคุณมีความสุขโอเคทำได้เลยแต่ถ้าคุณปล่อยปละละเลยไม่สนใจ มัวแต่ทำแบบทำเล่นๆทำไม่จริงจังทำแค่สนุกสนุก รับรองครับ งานนั้นพังแน่นอนคุณต้องออกจากงานแน่นอน งานที่คุณทำต้องมีความเสียหายแน่นอน นะครับอันนี้ฝากไว้คิดกับชาวราศีมีนนะครับ ถูกใจกับไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่า The Fool ก็บอกแล้วว่าทำปุ๊บปั๊บทำแป๊บเดียว ถ้าใครจะลงทุนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่าไม่ควรเสี่ยงเพราะว่าเดี๋ยวคุณก็เบื่อเดี๋ยวคุณก็ล้มเลิก แน่นอน การตัดสินใจจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ฝากไว้แค่นี้กับชาวราศีมีนนะทุกการตัดสินใจ มันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงทางเดินได้เสมอ ขอบคุณนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ